ทุกครับตอนนี้เราอยู่ที่กังหันลมที่ใหญ่และเยอะมากๆเลยปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับเป็นจุดเช็คอินใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะดูกังหันลมทุกคน กังหันลมแบบใหญ่ๆเลยนะทุกคนสวยงามมากขับรถแล้วก็มาจอดแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยนะทุกคนแวะเช็คอินก่อนไปเข้าในเมืองนครน้ำที่นี่ก็ใสนะทุกคนเราสามารถแบบพาเด็กๆพาครอบครัวมาพักผ่อนมานั่งชิลเล่นน้ำทะเลไปด้วยมองเห็นกังหันลมด้วยทุกคนวิวสวยมากๆเลยนะวิวหลักล้านก็ว่าได้ทุกคนวิวล้านไหมไม่รู้แต่กังหันลมอะล้านแน่นอนจริงๆอ่ะเส้นนี้มันมีกังหันลมแบบเยอะมากๆเลยนะทุกคนที่จากละโนดมาปากพนังนี่เป็นถนนเส้นติดชายทะเลนะมีกังหันลมแบบ เรียงรายกันเต็มไปหมดเลยนะทุกคน ตรงนี้จะเป็นปลาโลมาเนาะที่นี่จริงๆมีปลาโลมาด้วยนะทุกคนทะเลที่นี่แบบมีปลาโลมาเยอะมากนี่เป็นปลาโลมาเนาะปลาโลมาแบบสวยๆเลยนะพาน้องๆมาถ่ายรูปได้เลยทุกคนสวยมากทุกคนดูดิกังหันลมแบบใหญ่ๆเลยนะจอดรถตรงนี้แล้วก็มาถ่ายรูปเช็คอินก่อนเลยทุกคนแล้วก็เราก็ไปที่ปลาโลมาเนาะไปดูปลาโลมาก่อนแล้วก็นี่ทุกคนสิ่งที่ห้ามพลาดก็คือ นี่กังหันลมใหญ่ๆสวยๆอีกหนึ่งจุดเช็คอินใหม่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ